เอาล่ะเด็กๆ กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Roblox และนี่คือ map Super Toilet Brawl map นี้พี่โอไม่เคยเล่นนะครับ ต้องบอกก่อนเอาล่ะช่วงนี้เด็กๆใกล้ปิดเทอมกันแล้ว แต่ยังอยู่ในช่วงสอบกันอยู่หรือเปล่าเอ่ย เพราะฉะนั้นตั้งใจอ่านหนังสือล่ะ เขาบอกให้ไปที่ล็อบบี้ น่าจะอันนี้หรือเปล่า วับเฟิบออกมาพับ โอ๊ย อะไรวะเนี่ย อ๋อ กดหนึ่งหมัด กดสองปืนพก ปืนพกสิครับรออะไร ยิงไปเลย เราต้องยิงส้วมใช่ไหมหวัดดี ไหนเจ้าส้วมแว่น อุ้ย เจ้าส้วมแว่น นี่นี่ยิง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 ทำไมปืนเรากระจอกอย่างนี้เนี่ย โอ้โห ยังอ่อน นี่แหละ ยิงไป ยิงไปนี่ ได้สอง ได้สอง นี่ ยิงเจ้าส้วมแว่น นี่ ชะงัก ชะงัก นี่ ยิงไป ยิงไป อ่าหนึ่งจุดแปด เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย ตัวแตก อะไรวะ โอ้ย เจอส้วมทหาร พอคุณ เดี๋ยวก่อนใจเย็น เดี๋ยว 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 ยิงหน้าแง ยิง ยิง ยิงไปครับ ยิงไป อ๋อ พี่ใหญ่ช่วยด้วย วิ่งหนี วิ่งแล้วครับตอนนี้ นี่อะไรเนี่ย ส้วมมันเนี่ย ไม่ใช่ส้วม เฮ้ย ไปไหนเนี่ย โอ้ย cursor มันเลื่อนไม่ได้ โอ้ย มุมกล้องกาก เฮ้ย โอ้ย เจ้าส้วมมาแล้ว อะไร Titan Metal Toilet ส้วมเหล็ก โอ้โหย เจอพลังเสียง เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อ่า ยิงด้วย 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 อุ้ย ไอ้เจ้าแมงมุม โอ้โห มองไม่เห็น อยู่ใต้ตูดมัน จะมองเห็นได้ไง แกเก่งนักใช่ไหม นี่หวัดดี เจ้าส้วม เจ้าส้วมแมงมุม เดี๋ยวหนีก่อน อุ้ย กดผิด เอาละครับ ได้ หนึ่งจุดสอง ก็ยังดี เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย อะไร โอ้โห ตาย โอ้โห กดผิดด้วยอ่ะ กดสองก่อนเลย โอ้ย โอ้ เรามีหัวหน้าแก๊งเรา หัวหน้าเราถือพระแสง lightsaber เดี๋ยว มีตัวไหนอีก มา คืนที่ยี่สิบห้า โหมดยากด้วย โคตรโหด มันใช้คล้ายกับการโจมตีห้องน้ำ แต่เราก็ถูกห้องน้ำโจมตี โอ้โหหวัดดี ลุงโย่ง มาทั้งสองตัวเลยครับ โอ้โห มากันเพียบเลยคราวนี้ แล้วโหมดยาก ใครอยากจะมาเล่นโหมดยากเนี่ย เลือดตั้ง สามพัน กว่า นี่ แช่แข็งมันซะเลย ขอบคุณมาก โอ้ย เราโดนยิงมัน โอ้โห ตาย จะเอาอะไรไปสู้กับเขาก่อน เดี๋ยวอ้อเอื้อ เอื้อ เอื้อ อะไรวะเนี่ย เกิดมาตายเลย ถือปืนไว้ก่อน เขาบอกให้เราถือปืนไว้ก่อน ไอ้เจ้าส้วมพ่นไฟใช่ไหมเนี่ย หวัดดี อุ้ยหลบได้ด้วย โหมีเอียงคอ บาบอนะจอจี้ ฮึบ วิ่งดิครับ รออะไร ใช้ความเร็วเป็นประโยชน์ เรามันจิ๋ว แต่จิ๋วแต่แจ๋ว ไปเลยพี่ ดีมาก ผมยิงไทยทอยมัน เฮ้ย อ้า เฮ้ย ผิดกดผิด เฮ้ย วิ่ง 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 อึ๊บนี่แน่ยิงโอ้โหโป๊ะเชะได้ สองจุดเจ็ด จัดว่าแจ่ม ให้มันรู้จักกับมือปืนจิ๋วซะบ้าง มาอีกสิอุ้ยเกลียดไอ้เจ้านี่จังเลย ไอ้เจ้าส้วมส้วมแมงกะพรุนได้ไหม เรียกมันว่าส้วมแมงโอ้โห มากี่ตัวครับเนี่ย อ้อตายครับโอ้ใจแอนวันนี้ เฮ้ยใช้ได้ถือปืนก่อนกระเด็นเลยครับตอนนี้อะไรวะเนี่ย เกิดมากระเด็นเลย โอ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยส้วมพ่นไฟ ฉันยังไม่เก่งเท่าไหร่ โอ้เรานี่เรานี่เป็นมดสำหรับมันเลยเนี่ย โอ้ยส้วมเลเซอร์โอ้โหพระคุณ ยิงแบบไม่ผุดไม่เกิดเกิดมาตายเกิดมาผิดที่ อ่า เกิดมาทำไมเนี่ยยังไม่ทันขาแตะพื้นก็ตายแล้ว พ่อคุณ หวัดดีตัวเองโอ้โห อยากจะร้องไห้ เดี๋ยวเถอะโห ยิงมันแทบไม่สะกิดเลยอ่ะ มันบอกสบายมาก โอ้โห เราใช้ความเร็ว วิ่ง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 เหนื่อยวิ่งเหนื่อยอ่าวิ่งก่อนนั่นอะไรอ่ะ เก็บของได้ไหมอ่ะ ที่เก็บของเหรอไม่ใช่อ๋อ เก็บของเก็บของ อ๋อพี่ใหญ่ ขอบคุณมาก เพราะฉะนั้น แผนที่ดีที่สุดคือหนีให้เป็นอ้าวเฮ้ยโผล่มาตรงนี้ได้ไงเนี่ย โอ้ยบัสซอ บัสซอจอมสับ เอ้ยช่วยยิงช่วยยิงโอ้โหพี่ใหญ่โดนลุม แย่ละงานเข้าแล้วโหมด hard ด้วย โคตรยากเลยคราวนี้โอ้ตายดิครับจะรออะไร โอ้โหอยากมีคนมาช่วยจริง สุขาดูดโอ้โห สุขาวดีโอ้โหดงส้วมโอ้โห อะไรครับเนี่ย item อะไรก็ไม่มี ตัวช่วยอะไรก็ไม่มี น่าสงสาร จะบ้าตาย จะรอดยังไงล่ะครับนี่นั่นอะไรอะ มีของให้เก็บแต่เก็บไม่ทัน Titan Armor Toilet นี่ไททันเกาะ ส้วมไททันเกาะ ยิงไปก่อน ไม่รู้ละยิงมันสะกิดนิดหน่อยก็ยังโอเค นี่ Titan Armor ขอบคุณที่มาช่วย ยิงด้วยช่วยกัน คือที่ยี่สิบแปดละ โหดจังวะมาเลยเจ้าลุง เดี๋ยวมันต้องยิงเลเซอร์แน่ๆนั่น อยู่แถวๆนี้ปลอดภัยไหมเนี่ยโอ้โหส้วมทหารพอคุณกระโดดหนีอึ๊บเลือดหายไปครึ่ง โอ้อยู่รอบนอกรอบนอกดีกว่า ข้างในวุ่นวาย ว้าวุ่นน่าดูสุขาดูดอีกแล้ว เจอสุขาดูด แปะๆไว้หน่อยตอนนี้ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง ส้วม ยี่สิบสามจุดหนึ่ง ตัง ยี่สิบสามจุดหนึ่ง เหมือนกันอ้าวเฮ้ยยิงตัวเองทำไมเนี่ย โอ้โหสุดยอด สุดยอดพี่ชาย หวัดดีตัวเองเฮ้ยอะไรอะ อย่าบอกว่าบอสนะเดี๋ยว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 หมุนก่อนหมุนก่อนนั่นไง โอ้โห พ่อคุณเลือดสามหมื่นเก้า จะบ้าหรือไง จัดการมันก่อนบอสอยู่ที่คลื่นสามสิบนั่นเอง ลุมมันพี่ใหญ่ ผมทำได้แค่เหมือนเป็นยุง โอ้เพลงเร้าใจมากอันนี้ เราเป็นแค่ยุงเป็นแค่แมลงน้อย ห้องน้ำบอส สามจุดศูนย์ สุดยอด ห้องน้ำบอสสามอ้าวเฮ้ยหายอะ หายป่ะเนี่ยอ๋ออยู่อยู่ โอ้มันร้าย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  สามจุดศูนย์เหรอ เดี๋ยวมันเจอ ศูนย์จุดสาม โอ้เลือดเหลือ หมื่นสี่พัน เลือดเป็นหมื่นกันเลยเหรอ นี่ขนาดเลือดพี่ใหญ่เราหลักพันเองนะครับ ไปไหนแล้วเนี่ยเหาะได้อีกต่างหากมาลุมเหลือห้าพันแล้วมา สกิดมันไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เลยฮะ นี่เรายิงโดนมันมั้งวะเนี่ย เอานะ สักหน่อยโอเค ศูนย์จุดแปด ล้มจนได้หวัดดีเจ้าบอส เริ่มเกมใหม่เกมเสร็จสมบูรณ์อ่ะจบแล้วเหรอ แค่นี้เลยเหรอ อ่ะโอเค mission complete ครับทุกคน อ่ะเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะฮะแล้วก็ถือว่าแบบนี้ก็ใช้ได้แหละ แต่ถ้าไม่เก่งก็ ตัวแตกลงมาก็ตัวแตกเกิดผิดที่ก็ตัวแตกอ่ะประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับใครที่ชอบก็ตามนั้นไลค์แชร์ด้วยคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนดีกว่าปิดเทอมแล้วเนี่ยอย่ามัวแต่เล่นแล้วกันทำงานบ้านกันด้วยนะตัวเองโอเคไปละสวัสดีครับ